จงออกไปทำทำดีกับนะโม ไม่ออกไปทำความชั่วจะนะโม อย่ามัวเกเรให้เสียเวลาเล่งทำดีทำดีได้ไปสวรรค์ เจ้าตือเจ้าจ๋อนะโมเร่งไปสู่แดนมหัศจรรย์ทันใดเร็วเข้าดีไปไปกับนะโม นะโม
ตอนสิงรมควัน <coughs> อากาศแจ่มใสที่สุ
เออนั่นดี
ด ไร้สิ่งรบกวน ไร้มลพิษ
อืมจริง
ไร้
เอออะไรอะเอออะไรอะเออ
เอ้ย
โอ้
นี่ควันอะไรเนี่ย
ย
หรือว่า หรือว่าไฟไหม้
เออ
ใช่ สาดน้ำดับก่อนเลย
เออ
อืมเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
หืม
ใครเอาน้ำมาสาดป่วนเนี่ยหมดกันอดเท่เลยเรา
ฮะ
เฮ้ย
เออแท่อะไรเหรอป่วน
อืมใช่
ป่วนแค่จะลองหัดท่าสูบ
อ๋ออย่าบอกนะว่า หัดสูบบุหรี่อ่ะ
<laughs> ตื่นเต้นแล้วสิมันเป็นเรื่องของความเท่ล้วนๆ
ใครบอกป่วนเนี่ยว่าสูบบุหรี่แล้วเท่น่ะ
<laughs> บุหรี่เป็นสิ่งเสพติดที่หลงไหลได้ง่าย นรกจะได้ครึกครื้น เรตติ้งความชั่วพุ่งทะยานแน่ๆ <laughs>
อืมไม่เท่หรอกนะป่วน นะโมเคยดูทีวีเขาบอกว่าบุหรี่อ่ะมีโทษเยอะมากเลยอ่ะ
ทั้งมะเร็งปอด
อืม
ถุงลมโป่งพอง
อือหือ
โรคหัวใจ
อืม
หลอดเลือด
เฮ้ย
และอีกเพียบเลยนะ
อืม
หา เฮ้ย
นี่
โอ้ยคอแห้งแสบคอร้อนไปหมดแล้ว
เฮ้ย อืม เฮ้ย
ปอดทะลุฟูพองไปหมดแล้ว
นี่ อืมเองด้วย อืมอยากสูบนักใช่ไหม
ฮะ
สูบกันให้สบายใจ สักร้อยชาติไปเลยนี่นะ
ไม่ไหวแล้ว
อืม
ตรงนี้มันดินแดนอะไรกันน่ะน่ากลัวจังเลยอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมเพียง นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ นะโมจงคิดสิ่งดีนะโมจงทำความดีละชั่วให้เกิดสิ่งดีตั้งสติตั้งนะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
มีอะไรหรือนะโม ที่นี่น่ะดินแดนอะไรเหรอครับ ทำไมมีแต่ควันน่ะ นี่คือ นรกขุมที่มีไว้ลงทัณฑ์ผีเปรต ที่เคยหลงมัวเมาในควันกิเลสยังไงล่ะ
นี่นะ
ควันกิเลสจากมนุษย์ที่สูบบุหรี่
นี่ อืม นี่นะ
ยาฝิ่น
อืม
กัญชา
เฮ้ย
ซึ่งควันพวกนี้น่ะ
โอ้ย อืม
อันตรายมากเลยนะ ควันจากบุหรี่ยาฝิ่น กัญชา เป็นพิษกับคนสูบ ให้โรคร้ายสารพัด
ก็แค่เป็นพิษต่อตัวเขานี่ครับ
ไม่ใช่จ้ะ ควันจากที่เขาสูบบุหรี่ จะกระจายไปสู่คนที่เจ้ารัก และคนรอบข้าง ให้ได้รับอันตรายเหมือนกันจ้ะ ก็เท่ากับ ทำอันตรายต่อคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วย
แต่ว่ามันเท่นะ
เราต้องอาศัยสิ่งที่ไม่ดี มาทำให้ตัวเองเท่อย่างนั้นเหรอปวน ใช้สติคิดก่อนทำ แล้วชีวิตจะปลอดภัยนะจ๊ะเด็กๆ
คร
ครัับ
บ
เรื่องเท่ๆจบกัน
อืมเราเอาเรื่องเหล่านี้ไปบอกแล้วก็เตือนเพื่อนๆที่โลกมนุษย์ของเรากันดีกว่าเท่กว่าเยอะเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องโดนน้ำสาดด้วยนะ
อืม
<laughs>
นี่นะ
สูบบุหรี่
นี่
ไม่เท่แน่นอนครับ เพราะทำลายทั้งสุขภาพของเรา และคนที่เรารัก
นี่นะ
อย่าเผลอหลงกลนะครับ